การนำระบบบ blockchain มาใช้กับการตลาดพระเครื่องนั้นถือเป็นการปฏิวัติวงการอย่างแท้จริงครับ เพราะจะช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในวงการพระเครื่องได้หลายประการ และเปิดโอกาสใหม่ๆ ดังนี้ ประโยชน์ของการใช้ blockchain ในวงการพระเครื่อง ความโปร่งใส ทุกขั้นตอนของการซื้อขายตั้งแต่การสร้างพระเครื่องการปลุกเสกการซื้อขายและการเปลี่ยนมือจะถูกบันทึกไว้ใน blockchain อย่างโปร่งใส ทำให้ตรวจสอบย้อนกลับได้ทุกขั้นตอน ลดโอกาสในการปลอมแปลง ความน่าเชื่อถือ เมื่อมีการบันทึกข้อมูลของพระเครื่องลงใน blockchain จะทำให้พระเครื่องนั้นมีที่มาที่ไปที่ชัดเจน เพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับผู้ซื้อ ป้องกันของปลอม ด้วยเทคโนโลยี blockchain จะช่วยยืนยันความแท้จริงของพระเครื่องได้อย่างแม่นยำ ลดปัญหาพระเครื่องปลอมที่สร้างความเสียหายให้กับวงการ สร้างมาตรฐาน การใช้ blockchain สามารถช่วยสร้างมาตรฐานในการประเมินค่าและจำแนกประเภทของพระเครื่องได้ เพิ่มมูลค่า พระเครื่องที่มีข้อมูลบันทึกอยู่ใน blockchain จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเนื่องจากมีความน่าเชื่อถือและตรวจสอบย้อนกลับได้ ขยายฐานลูกค้า การใช้ blockchain จะช่วยดึงดูดนักสะสมรุ่นใหม่ที่ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีและความโปร่งใส สร้างชุมชน สามารถสร้างชุมชนนักสะสมพระเครื่องออนไลน์บนพื้นฐานของ blockchain เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและความรู้ ตัวอย่างการนำ blockchain มาใช้ Digital Certificate ออกใบรับรองดิจิทัลให้กับพระเครื่องแต่ละองค์ เพื่อยืนยันความแท้จริงและที่มาที่ไป Marketplace สร้างตลาดซื้อขายพระเครื่องออนไลน์บนพื้นฐานของ blockchain เพื่อให้ผู้ซื้อและผู้ขายสามารถทำธุรกรรมได้โดยตรง Smart Contract ใช้สัญญาอัจฉริยะในการอำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรม เช่นการชำระเงินการโอนกรรมสิทธิ์ Tokenization เปลี่ยนพระเครื่องเป็นโทเค็นดิจิทัล เพื่อเพิ่มความสะดวกในการซื้อขายและการลงทุน สรุป การนำระบบบ blockchain มาใช้กับการตลาดพระเครื่อง จะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือความโปร่งใสและความปลอดภัยให้กับวงการพระเครื่อง ทำให้ผู้บริโภคมั่นใจได้มากขึ้น และยังเปิดโอกาสให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพระเครื่องเติบโตได้อย่างยั่งยืน อย่างไรก็ตามการนำ blockchain มาใช้ยังมีข้อจำกัดและความท้าทายบางประการ เช่น ต้นทุน การพัฒนาระบบบ blockchain ต้องใช้ต้นทุนที่สูง การยอมรับ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้เล่นในวงการพระเครื่องให้หันมาใช้เทคโนโลยี blockchain อาจต้องใช้เวลา กฎหมายและระเบียบ การนำเทคโนโลยี blockchain มาใช้ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง หากต้องการนำ blockchain มาใช้ในธุรกิจพระเครื่อง ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพื่อวางแผนและดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ คำถามเพิ่มเติม คุณสนใจในแง่มุมใดของการนำ blockchain มาใช้กับพระเครื่องเป็นพิเศษหรือไม่ คุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการนำ blockchain มาใช้ในวงการพระเครื่องหรือไม่ ผมยินดีที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ